จากที่มาอันหลากหลาย สู่สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สถาบันเก่าแก่ คู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สถาบันซึ่งส่งเสริมความสำเร็จของเยาวชน ความสำเร็จอันมีรากฐานมาจากความรู้ ความเชี่ยวชาญ และทักษะในการประกอบอาชีพ รวมทั้งโอกาสทางการศึกษา เส้นทางที่ทุกคนได้เลือกเดิน เพื่อพร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตอันสดใส โดยผ่านการเรียนรู้ในการพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างต่อเนื่องจากสาขาวิชาแห่งนี้ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้แบ่งออกเป็น สาม แขนง ได้แก่ เทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีการศึกษา และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ จนถึงปัจจุบันมีการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีความร่วมมือระหว่างองค์กรและสถาบันต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อผลิตบัณฑิตอย่างต่อเนื่อง ผลผลิตของสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คือบัณฑิตที่มีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง จากอาชีพที่หลากหลาย สู่ผู้รู้จริงในสาขาที่ตนเองปฏิบัติ การเรียนรู้แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศ แห่งการส่งเสริมการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพ กระตุ้นให้เกิดปัญญา เพื่อนำนักศึกษาที่ศึกษาเล่าเรียน กลับคืนสู่ท้องถิ่น นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ทุกพื้นที่ของสาขาวิชา ประสบการณ์ทางการศึกษาไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในห้องเรียนเท่านั้น มีการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน การเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ส่งผลให้นักศึกษาได้ค้นพบความรู้ที่แท้จริง และสามารถพัฒนาชีวิตของตนเอง สู่การรับใช้สังคม